สวยนะครับ หายากนะครับ โบราณนะครับ เหรียญนะครับที่ไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้ทุกวันนี้มูลค่าโตขึ้นนะครับ โตขึ้นราคาโตขึ้นถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพัน เท่านะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาจิ้มเครื่องคิดเลขให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดหน้าเหรียญเนาะเพื่อนๆเนาะ หน้าเหรียญนะครับ จะอยู่ที่นะครับ หนึ่ง บาทนะครับ เพื่อนๆเอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มพร้อมกันเลยนะครับ คูณด้วยนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เลย จึ๊บนะครับ นี่นะครับ เหรียญทุกวันนี้นะครับ โตขึ้นมาถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับ สิบ บาทนะครับ แต่ด้วยความหายากนะ ตั้งแต่ปีพศนะครับ เพื่อนๆ สองห้าศูนย์ห้า ซึ่งปัจจุบันก็ผ่านมา หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เหรียญตัวนี้จึงเป็นเหรียญที่หายากมากนะครับ จึงแบ่งให้ท่านละนะครับ สี่สิบ เหรียญนะครับ แบ่งให้ท่านละ สี่สิบ เหรียญไม่เกินนะครับ เพื่อนๆจะเอา สิบ เหรียญก็ไม่ว่านะครับ หรือแบ่งให้เหรียญละ สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเลยนะครับ ท่านละ สี่สิบ เหรียญไม่เกินนะครับ เหรียญละ สิบ บาทครับ